วันหยุดปีใหม่ครับเลยมีโอกาสเข้ามาในเมืองครับเลยแวะกินก๋วยจั๊บญวนครับก๋วยจั๊บญวนในเมือง ย่านแถวทุ่งศรีเมืองครับ ร้านชื่อดัง มินตราอาหารเวียดนามนะครับเป็นต้นตำรับก๋วยจั๊บญวนเมืองอุบลครับ มากับน้องชายแล้วก็แม่ครับแล้วก็หลานน้อยครับ ซดก๋วยจั๊บ ญวน ลองเบิ่งครับนินจาว่าแซ่บหลายเพิ่นว่า ถ้วยบักใหญ่เลยครับ65 บาทพิเศษ เป็นก๋วยจั๊บรวมครับกระดูกหมูตีนไก่ไข่ ปุกฟาดเรียบครับเบิดก่อนหมู่ครับ ส่วนนี้จากแฮนกระดูกหมูอยู่ครับ แซ่บหลายเพิ่นว่า นี่ครับมินตราก๋วยจั๊บญวนนะครับ แนะนำเลยครับร้านนี้แซ่บ รับจบทีเดียวครับปุก3ถ้วยเลยครับ ลูกก็กินบ่เบิดย่าก็กินบ่เบิด จากนั้นครับต่อมาทำบุญครับถวายสังฆทานไหว้พระ ที่วัดสมเด็จวัดหรือวัดสุปัตนะครับ วัดสุปัตวนาราม พาปีใหม่กับพาแม่พาหลานพาน้องมาทำบุญครับ สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต สิ่งบ่ดีก็ให้ผ่านไปกับปีเก่าครับ นี่ มีให้อาหารปลาแล้วนะครับด้านล่างติดริมมูลนะครับ มาแล้วครับ ยายเปลี่ยนนำขบวนครับ ถือเครื่องสังฆทาน ถวายพระสงฆ์นะครับ วันสุดท้าย ก่อนสิ้นปีนะครับทำบุญกันครับ ไหว้พระ กล่าวคำถวายสังฆทานครับ ครับหลังจากไหว้พระเสร็จครับ กินไอติม ผู้ละจอกผู้ละไม้ แก้เหนื่อยครับ จากนั้นครับไปต่อครับ ไปไหว้ศาลหลักเมืองครับที่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่เจ้าของและก็ครอบครัวครับ ออกจากวัดสมเด็จเลี้ยวซ้ายนะครับ เพราะว่าตรงไปมันตรงไปบ่ได้ครับเพราะรถแล่นวันเวย์ครับ แล่นทางเดียวออกซ้าย ตรงอ้อมไปอีกครับเข้าทุ่งศรีเมือง ฮอดพอดีครับลงจากรถ ไปครับ ไปไหว้ ศาลหลักเมืองกัน มีโอกาสเข้ามาครับ หาทำบุญเข้าวัดเข้าวาไป ท่องเที่ยวไปในโตครับ เห็นซุ้มตัวนี้ครับ เพิ่นว่าถ่ายให้แหน่จักภาพเพิ่นว่า ซุ้มงามอยู่ตั่ว กลางคืนสิงามครับ เป็นหลอดไฟสีเลยครับกลางคืน จากนั้นครับขึ้นไปหาศาลหลักเมืองนะครับ จังหวัดอุบล ไปไหว้ขอพรปีใหม่ครับ คนมาหลายอยู่ครับ มาเที่ยวละท่องเที่ยวไหว้หลายอยู่ครับ สักการะศาลหลักเมือง ยายเปลี่ยนก็ขอพรครับ จบครับ